จับได้มณี มณีจะจับตัวไหนอ่ะ ไม่จับแล้ว ครับมา ครับมา ครับมาแล้ว ครับมาแล้ว ชุดหนึ่ง มณีคาบนี้นะคะ มีตังจะจับแล้ว มีตังจะจับตัวนี้ ตังจับแล้ว เดี๋ยวมีตังอย่าเพิ่ง ที่สอง คาบมา ตัวนี้ ตัวที่สาม มีตังจับมาตัวที่สาม527ค่ะ <laughs> มีตังพอแล้วมีตัง แถมค่ะ <laughs> มีตังแถม อันนี้มีตังแถม527อ๋ออันนี้ เลขสองตัว เลขสองตัว เลขสามตัวเป็น527เลขสองตัวอันแรกเลข6นะคะ อีกตัวหนึ่ง มีตัง ตัวหนึ่ง เร็ว ตัวหนึ่งละเร็ว ตังเร็ว ตัวหนึ่งเร็ว เนี่ยมีตัง ตัวหนึ่งเร็ว เร็ว มีตัง มีตังเร็ว มาอ่ะ ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตัง อันนี้ อีกตัวหนึ่งละตัวหนึ่ง เร็วเร็ว ตังเร็ว ตังเร็ว นี่มีตังนี่ มีตังอีกตัว มีตังตัวหนึ่ง เนี่ย เออ จับตัวนี้บอก ตัวนี้6 8 9 8ก็ได้นะคะ